ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับการคุยเจาะลึกพระคัมภีร์ในท่องโลกไบเบิลซีรีส์พิเศษเรื่องพระธรรมวิวรณ์วันนี้เราจะมาลงลึกกันในบทที่ 8 ครับ
สวัสดีค่ะ ก็หลังจากบทที่ 7 ที่เหมือนเป็นภาพพักสายตาให้เราเห็นนะคะว่า มีใครบ้างที่รอดที่ได้รับการปกป้อง วันนี้เราจะกลับเข้าสู่เรื่องหลักแล้วค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเข้มข้นขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับก่อนจะไปบทที่ 8 ทวนบทที่ 7 กันนิดเดียว เราเห็นภาพสำคัญ 2 ภาพเลยในบทที่แล้ว ภาพแรกก็คือชาวยิว 144,000 คนใช่ไหมครับที่มีตราประทับของพระเจ้าตรงหน้าผาก
ใช่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ว่ากลุ่มนี้ได้รับการปกป้องเป็นพิเศษเลยจากภัยที่จะเกิดขึ้น
ครับผมเป็นการยืนยันว่าพระเจ้ายังทรงสัญญากับอิสราเอลอยู่
แล้วก็ภาพที่2ที่ตามมาติดๆกันเลยก็คือภาพคนเยอะมากๆมหาศาลเลย
มหาชนเลยนะครับมาจากทุกชาติทุกภาษา
ใช่ค่ะ ยืนอยู่หน้าพระที่นั่ง ใส่เสื้อขาว ถือใบตาล ร้องสรรเสริญ ซึ่งพระคัมภีร์บอกว่าคนกลุ่มนี้แหละ คือคนที่มาจากความยากลำบากครั้งใหญ่ หรือ The Great Tribulation นะคะ
ก็คือเป็นผู้เชื่อที่ได้รับความรอดแล้ว
ค่ะ แสดงว่าแม้จะมีการพิพากษาที่น่ากลัวมากๆ แต่ก็ยังมีคนรอดจำนวนมหาศาลเหมือนกัน บทที่ 7 เลยเหมือนให้กำลังใจให้เห็นภาพรวมก่อนจะเจอของจริงในบทต่อไปค่ะ
ครับให้ทั้งความหวังแล้วก็เตือนสติไปพร้อมๆกันเลยเอาละครับทีนี้บทที่ 8 พอพระเมสสโปดกแกะตราดวงที่ 7 ซึ่งเป็นดวงสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่เกิดขึ้น กลับไม่ใช่เสียงดังอะไรเลยแต่เป็นความเงียบ
ใช่ค่ะ เงียบสนิทเลยนะคะ
ทั่วสวรรค์เลยประมาณครึ่งชั่วโมงได้น่าสนใจมากทำไมต้องเงียบครับ
ความเงียบนี้มีความหมายนะคะ ลองนึกภาพสวรรค์ที่ปกติเต็มไปด้วยเสียงสรรเสริญ เสียงเพลง การที่ทุกอย่างเงียบกริบลงไปเนี่ย มันบอกถึงความรู้สึกที่แบบทั้งยำเกรงเกรงขามมากๆ ต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
เหมือนรอคอยอะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะ รอคอยใจจดใจจ่อ เหมือนความสงบก่อนพายุจะมาเลย แล้วก็อาจจะสื่อถึงการให้ความสำคัญมากๆกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนด้วยนะคะ ที่กำลังจะถูกนำเสนอต่อพระเจ้า ซึ่งเราจะเห็นต่อไป ความเงียบนี้เลยเป็นการปูบรรยากาศที่ทรงพลังมากๆค่ะ
ครับ พอหมดช่วงเงียบยอนก็เห็นทูตสวรรค์7องค์ ที่ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเลยได้รับมอบแตร7คัน ทูต7องค์นี้น่าจะพิเศษนะครับ แล้วทำไมต้องเป็นแตรล่ะครับ
การที่บอกว่ายืนเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเนี่ยจะสื่อว่าเป็นทูตสวรรค์ระดับสูงมากๆค่ะ เป็นพวก Archangel ที่ใกล้ชิดพระเจ้าเป็นพิเศษ ส่วนแตรเนี่ยในพระคัมภีร์เดิมมีความหมายหลายอย่างเลยค่ะ ใช้เรียกประชุมพลก็ได้
สัญญาณเตือนภัย
ใช่ค่ะ เตือนภัยสงคราม หรือประกาศเหตุการณ์สำคัญทางศาสนา อย่างเริ่มเทศกาลเริ่มปีอะไรแบบนี้ ในบริบทนี้การเป่าแตรทั้ง7ก็เลยเหมือนเป็นสัญญาณประกาศการพิพากษาครั้งใหญ่ที่มาจากพระเจ้าโดยตรงเลย
อ๋อ คือไม่ใช่แค่ผลพวงจากบาปเหมือนตอนแกะตรา6ครั้งแรกแล้ว
ถูกต้องค่ะ6ตราแรกอาจจะมองว่าเป็นผลกระทบที่เกิดจากความบาปของมนุษย์เอง หรือสิ่งที่มนุษย์ทำต่อโลก แต่แตรทั้ง7นี่คือการที่สวรรค์เข้ามาแทรกแซงโดยตรง เป็นการประกาศเลยว่าถึงเวลาพิพากษาแล้ว เหมือนที่เคยพยากรณ์ไว้ในพระคัมภีร์เดิมหลายที่เลยค่ะ เรื่องวันแห่งพระยาเวห์ที่จะมาพร้อมเสียงแตร
เข้าใจแล้วครับ แตรคือสัญญาณการพิพากษาโดยตรงจากพระเจ้า แต่ทีนี้มีภาพแทรกเข้ามาอีกภาพหนึ่งน่าสนใจมาก มีทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งไม่ใช่หนึ่งใน7องค์นั้นมาพร้อมกระถางไฟทองคำไปยืนที่แท่นบูชา ได้รับเครื่องหอมเยอะมากเลยเพื่อถวายร่วมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งหมดบนแท่นบูชาทองคำหน้าพระที่นั่ง ภาพนี้คืออะไรครับเนี่ย
เครื่องหอมเนี่ยทั้งในพิธีของอิสราเอลแล้วก็ในเชิงสัญลักษณ์ในพระคัมภีร์ มักจะใช้แทนคำอธิษฐานของคนที่เชื่อพระเจ้านะคะที่ลอยขึ้นไปถึงพระองค์
เหมือนในสดุดี
ใช่ค่ะที่บอกว่าขอให้คำอธิษฐานเป็นเหมือนเครื่องหอมต่อพระพักตร์พระองค์ คำอธิษฐานเหล่านี้ก็คือของธรรมิกชนทั้งปวง ซึ่งแน่นอนว่าต้องรวมถึงคำอธิษฐานที่ร้องขอความยุติธรรม ขอให้พระเจ้าจัดการความชั่วร้ายบนโลก จากผู้เชื่อที่ทนทุกข์ หรือแม้แต่เสียงร้องของวิญญาณผู้พลีชีพที่เราได้ยินในตราดวงที่5ไงคะ
ที่เขาร้องถามว่าเมื่อไหร่พระเจ้าจะพิพากษาเสียที
นั่นแหละค่ะ เขาร้องถามว่าอีกนานเท่าไหร่พระองค์จึงจะพิพากษาและตอบสนองต่อโลหิตของเรา การที่ทูตสวรรค์เอาเครื่องหอมนี้ไปรวมกับไฟจากแท่นบูชา ก็แสดงว่าคำอธิษฐานเหล่านี้พระเจ้าทรงรับฟังแล้ว และการพิพากษาด้วยเสียงแตรที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือคำตอบโดยตรงจากพระเจ้าต่อคำร้องเหล่านั้นเลยค่ะ
โห แสดงว่าคำอธิษฐานของผู้เชื่อ แม้จะอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก มันไม่ได้หายไปไหนเลย
ไม่เลยค่ะ
แต่มีส่วนขับเคลื่อนแผนการของพระเจ้าด้วย มันให้มุมที่ต่างไปเลยนะครับ ไม่ใช่แค่รอเฉยๆ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่รอรับชะตากรรม
และเหตุการณ์ต่อไป ทูตสวรรค์องค์นั้นก็เอากระถางไฟที่มีไฟโยนลงบนแผ่นดินโลก
ค่ะ
แล้วก็เกิดฟ้าร้องฟ้าแลบเสียงต่างๆ แผ่นดินไหว นี่คือสัญญาณเริ่มเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ จุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของการพิพากษาด้วยแตร เป็นการสำแดงฤทธิเดชโดยตรงจากสวรรค์มาสู่โลก ไฟจากแท่นบูชา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ การพิพากษาของพระเจ้า ถูกเอามาใช้เป็นอาวุธเลย
แล้วพวกฟ้าร้องฟ้าแลบแผ่นดินไหวก็เป็นสัญญาณที่คุ้นเคยเวลาพระเจ้าสำแดงพระองค์
เป็นการประกาศว่า บัดนี้พระเจ้าส่งเข้ามาจัดการโลกโดยตรงแล้วนะ
ก่อนที่แตรจะดังทีละอัน วัตถุประสงค์ของการพิพากษาด้วยแตร อย่างแรกเลยก็คือเพื่อสำแดงฤทธิ์อำนาจความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้โลกเห็น
ใช่ค่ะ ยุคที่คนอาจจะลืมพระเจ้า หรือไปพึ่งสิ่งอื่น การพิพากษานี้ก็ประกาศเลยว่ามีแค่พระเจ้าองค์เดียวที่ควบคุมทุกอย่างได้จริง แล้วก็ข้อ 2 ที่เกี่ยวกัน คือแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่คนอาจจะบูชาแทนพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยาศาสตร์ หรือความก้าวหน้าของมนุษย์เนี่ยมันช่วยให้รอดจากการพิพากษาของพระเจ้าไม่ได้ พยายามเอาชนะธรรมชาติ เอาชนะความแก่ความตาย แต่พอพระเจ้าสำแดงฤทธิ์อำนาจ สิ่งเหล่านั้นก็หมดความหมายไปเลย
ประเด็นนี้น่าคิดมากในโลกยุคนี้เลยนะครับ ที่เราพึ่งเทคโนโลยีมากๆ ข้อ 3 คือเพื่อแสดงว่าอำนาจชั่วร้ายซาตานที่ดูเหมือนมีอิทธิพลเนี่ยสุดท้ายก็ต้องแพ้แผนการพระเจ้าสำเร็จ
ค่ะ ยืนยันอำนาจสูงสุดของพระเจ้าเหนือความมืดทั้งปวง แล้วก็อีกข้อที่ลึกซึ้งคือ การพิพากษาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการไถ่หรือปลดปล่อยสิ่งทรงสร้างทั้งหมด ให้พ้นจากความเสื่อมสลายที่เกิดจากบาป
เหมือนที่บอกในโรมบทที่ 8
ใช่ค่ะ ที่บอกว่าสรรพสิ่งกำลังคร่ำครวญรอคอยการปลดปล่อย การพิพากษาเลยไม่ใช่แค่ทำลาย แต่เป็นการชำระเพื่อนำไปสู่การสร้างใหม่ด้วย
และวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุดที่เหมือนเป็นความหวังท่ามกลางหายนะเลยก็คือ เพื่อเรียกให้คนบนโลกที่ยังไม่เชื่อ ได้เห็นฤทธิ์อำนาจพระเจ้า แล้วก็กลับใจเสียใหม่ก่อนจะสายเกินไป
อันนี้คือพระเมตตาของพระเจ้าที่ซ่อนอยู่เสมอเลยนะคะ แม้จะพิพากษาก็ยังเปิดโอกาสให้กลับใจ เอาละค่ะ ทีนี้ทูตสวรรค์ก็เป่าแตรแล้ว ภัยพิบัติ4อย่างแรกน่ากลัวมาก
ครับประเด็นที่น่าทึ่งมากจะพบว่าลำดับเหตุการณ์ที่บรรยายไว้เนี่ย มันสอดคล้องกับการล่มสลายของระบบนิเวศในยุคปัจจุบันอย่างน่าขนลุกเลยทีเดียว
หรือว่ากำลังอธิบายถึงปฏิกิริยาลูกโซ่ของหายนะทางวิทยาศาสตร์กันแน่คะ
เรามาลองไล่เรียงกันดูนะครับว่าแตรแต่ละคันกำลังบอกอะไรเราพอแตรคันแรกดังปุ๊บเกิดลูกเห็บกับไฟปนเลือดเลยถูกทิ้งลงบนแผ่นดิน ผลคือต้นไม้1 ใน 3ไหม้หญ้าเขียวไหม้หมดเลยภาพนี้เหมือนตอนภัยพิบัติที่อียิปต์เลยนะครับ
คล้ายกับภัยพิบัติที่ 7 ที่อียิปต์มาก ที่โมเสสยื่นมือ แล้วมีฟ้าร้องลูกเห็บไฟตกลงมา แต่ที่น่าทึ่งที่ยอห์นบันทึกไว้คือ ลูกเห็บที่มันเย็นจัด กับไฟที่ร้อนจัดมันเกิดขึ้นปนกันมาเลย
มันขัดกับธรรมชาติมากๆ
ใช่ค่ะ แสดงว่าไม่ใช่ภัยธรรมชาติธรรมดา แต่เป็นการกระทำเหนือธรรมชาติโดยตรง ผลกระทบคือ 1 ใน 3 ของพืชบนโลกถูกทำลาย ลองคิดดูสิคะ ความเสียหายต่อแหล่งอาหาร ระบบนิเวศ ออกซิเจน ทิวทัศน์โลก มันจะรุนแรงขนาดไหน แค่1 ใน 3 ก็มหาศาลแล้วนะ
แค่แตรแรกเขากระทบบนบกหนักเลยนะครับ พอมาแตรคันที่สองทูตสวรรค์เป่าปุ๊บ ยอนเห็นสิ่งหนึ่งเหมือนภูเขาใหญ่กำลังลุกไหม้ ถูกทิ้งลงทะเล
โอ้โห
อาจเป็นภาพของ supervolcano ใต้ทะเลที่ระเบิดขึ้นมา
ภูเขาไฟใต้ทะเลเหรอคะ
ใช่ครับ หรืออาจเป็นภูเขาริมชายฝั่งที่ถล่มลงมาทั้งลูกเลย แล้วลาวาเดือดปริมาณมหาศาลก็ทะลักลงไปในมหาสมุทรแบบฉับพลันทำให้น้ำเดือดพล่าน แล้วสมดุลแร่ธาตุก็เปลี่ยนไปหมดเลย ปรากฏการณ์ที่ตามมาคือ
Red Tide
ใช่ครับ Red Tide หรือสาหร่ายแดงสะพรั่งเต็มท้องทะเลทำให้น้ำกลายเป็นสีเลือดจริง ๆ พอเป็นแบบนั้นออกซิเจนในน้ำก็หมดไป สัตว์ทะเลก็ตายยกโซนเลย
แต่ประเด็นคือผลกระทบที่ตามมาทำให้สัตว์ทะเลตายไปถึง1 ใน 3
กระทบห่วงโซ่อาหาร
ใช่ค่ะ เสียหายหนักมาก แล้วเรือแตกไป1 ใน 3 นี่ ก็คงหนีไม่พ้นสึนามิขนาดยักษ์ที่เกิดจากแรงระเบิดสินะคะ ระบบโลจิสติก การค้าการขนส่งทางทะเลที่เป็นเส้นเลือดใหญ่เศรษฐกิจโลกปัจจุบันเนี่ย ก็จะเป็นอัมพาตไปส่วนหนึ่งเลย
เกิดความโกลาหลทางเศรษฐกิจตามมาแน่
แน่นอนค่ะ อันนี้ก็คล้ายๆ ภัยพิบัติแรกที่อียิปต์เหมือนกัน ที่แม่น้ำไนล์กลายเป็นเลือด ปลาตาย น้ำเหม็น
ๆ แต่สเกลนี้คือมหาสมุทรเลย
ใช่ค่ะ ใหญ่กว่าเยอะมาก เดี๋ยวนะคะ จากบนบกมาสู่ทะเล มันเหมือนหายนะกำลังขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆเลย คราวนี้มาถึงแหล่งน้ำจืดบ้าง แตรคันที่ 3 ดังขึ้น
คราวนี้มีดาวดวงใหญ่ชื่อบอระเพ็ดตกจากฟ้าลงไปในแม่น้ำกับแหล่งน้ำพุทำให้น้ำ1 ใน 3ส่วนมีรสขมแล้วก็เป็นพิษ
ชื่อบอระเพ็ดนี่มันชัดเจนมากเลยนะว่า มาพร้อมกับความขมแล้วก็พิษร้าย แต่การที่ดาวตกแค่ดวงเดียว จะสร้างมลพิษให้แหล่งน้ำจืดได้ถึง1 ใน 3 ของโลกนี่มันเป็นไปได้เหรอคะ
มันเป็นไปได้ครับถ้ามันไม่ใช่อุกกาบาตหินธรรมดา แต่เป็นดาวเคราะห์น้อยที่มีองค์ประกอบทางเคมีเป็นพิษสูงมาก
อ๋อ ตัวมันเองเป็นพิษอยู่แล้ว
ใช่ครับ เมื่อมันแตกกระจายในชั้นบรรยากาศหรือพุ่งชนพื้นโลกเนี่ย ฝุ่นผงกับสารประกอบของมันจะฟุ้งกระจายไปทั่วโลกเลย แล้วก็ปนเปื้อนลงในแม่น้ำทะเลสาบ แหล่งน้ำใต้ดิน นี่คือมันคือสงครามเคมีที่มาจากฟากฟ้าโดยตรงเลยครับทำให้มนุษย์ต้องล้มตายเพราะไม่มีน้ำสะอาดจะดื่ม ลองนึกภาพแม่น้ำสายหลัก ทะเลสาบ แหล่งน้ำใต้ดิน1 ใน 3ใช้ไม่ได้
คนจะแย่งชิงน้ำสะอาดที่เหลือจะเกิดโรคระบาดจากการดื่มน้ำปนเปื้อนหรือตายเพราะขาดน้ำ ความสิ้นหวังคงกระจายไปทั่วเลยค่ะ การที่ดาวดวงนี้มีชื่อด้วยก็ยิ่งเน้นว่าภัยพิบัตินี้มันเฉพาะเจาะจงแล้วก็สำคัญมาก
น่ากลัวตรงที่มันกระทบของจำเป็นพื้นฐานที่สุดเลยนะครับ ทั้งพืชอาหารทะเลมาถึงน้ำดื่ม แล้วแตรคันที่4แหละครับ คราวนี้กระทบอะไรอีก
แตรคันที่ 4 พุ่งขึ้นไปบนฟ้าเลยค่ะ พอทูตสวรรค์เป่า ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาวต่างๆ ถูกทำลายไป1ใน3ทำให้ความสว่างลดลงไป1ใน3ตอนนี้ในอากาศก็เต็มไปด้วยเถ้าภูเขาไฟจาก2แตรแรก แล้วยังมาเจอกับฝุ่นพิษจากดาวเคราะห์น้อยอีก เริ่มเห็นภาพแล้วค่ะว่า แตรคันที่ 4 จะเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ของ3แตรแรกทั้งหมดรวมกัน
ถูกต้องครับ เถ้าถ่านและฝุ่นผงมหาศาลจะลอยขึ้นไป แล้วก็บดบังแสงอาทิตย์1ใน3นี่ก็เยอะมากนะครับ หมายความว่ากลางวันก็สลัวลงกลางคืนก็มืดกว่าเดิมเยอะเลย
ใช่ค่ะ แสงอาทิตย์ลดลง1ใน3นี่ส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่ออุณหภูมิโลก วัฏจักรฤดูกาล การสังเคราะห์แสงของพืชที่รอดอยู่ ความมืดที่เพิ่มขึ้นตอนกลางคืนก็ส่งผลต่อความปลอดภัย กิจกรรมต่างๆ แล้วก็สำคัญคือสภาพจิตใจคน ลองนึกถึงโลกที่มันสลัวลงถาวรดูสิคะ ความกลัวความหดหู่คงจะท่วมท้นเลย
อันนี้ก็คล้ายภัยพิบัติที่9ในอีก ความมืด
ใช่ค่ะ
ผ่านไป4แตร โลกโดนโจมตีทั้งบกน้ำฟ้าเลยนะครับ ความเสียหายคือ1ใน3ซึ่งก็เยอะมาก แต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมด แสดงว่ายังมีการยั้งอยู่ แต่ก่อนที่แตร3คันสุดท้ายจะดังเนี่ย มีเหตุการณ์พิเศษแทรกมาอีกแล้ว ยอนเห็นและก็ได้ยินเสียงทูตสวรรค์ บินไปในท้องฟ้า ร้องเสียงดังเลยว่า วิบัติ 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 จะมีแก่คนทั้งหลายที่อยู่บนแผ่นดินโลก เพราะเสียงแตรของทูตสวรรค์3องค์ที่กำลังจะเป่า ทำไมต้องมีเสียงประกาศเตือนวิบัติ3ครั้งนี้ครับ
เสียงประกาศวิบัติหรือโวเนี่ยเป็นคำอุทานที่แสดงถึงความหายนะ ความทุกข์ทรมานแบบแสนสาหัสเลยนะคะ การร้องซ้ำ3ครั้งก็คือการเน้นย้ำแบบหนักแน่นที่สุดเลยว่าภัยพิบัติจากแตร3คันสุดท้าย หรือที่เรียกว่าวิบัติ3ประการเนี่ยมันจะเลวร้ายยิ่งกว่า4แตรแรกแบบเทียบไม่ติดเลยค่ะ
อาจจะต่างทั้งลักษณะทั้งความรุนแรง
ใช่ค่ะ4แตรแรกเน้นผลกระทบต่อธรรมชาติ ระบบนิเวศเป็นหลัก แต่วิบัติ3ประการถัดไปเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทโดยตรงส่งผลต่อมนุษย์แบบเจ็บปวดน่ากลัวกว่าเดิมเยอะเลย
เสียงประกาศนี้ก็เลยเหมือนเป็นคำเตือนครั้งสุดท้าย
โอกาสสุดท้ายจริงๆที่จะให้คนได้ยินได้ตระหนักถึงสิ่งที่กำลังจะมาแล้วอาจจะกลับใจ
ฟังแล้วขนลุกเลยนะครับ เหมือนส่งสัญญาณว่าที่ผ่านมาน่ะแค่น้ำจิ้ม ของจริงกำลังจะมาหนักกว่ามาก
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการสร้างความตึงเครียด แล้วก็ความคาดหวังในทางที่น่ากลัวนะคะ ให้กับคนอ่านว่าอะไรล่ะที่มันจะเลวร้ายยิ่งกว่าการที่โลกธรรมชาติพังไป1ใน3ส่วน และนั่นก็คือสิ่งที่เราจะได้ดูกันในบทต่อไปค่ะ กับเสียงแตรคันที่ 5 แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรส่งมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ขอเชิญติดตามท่องโลกไบเบิลซีรีส์พิเศษ พระธรรมวิวรณ์ทาง BibleStep สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว